คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับสองตัวเด่นนะครับ เน้นวิ่งนะครับ ในงวดประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่งนะครับ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเลขเด่นที่ผมได้มาสำหรับงวดที่แล้วแนวทางไม่ทำให้ซีพี่น้องผิดหวังนะครับมาเด่นอยู่ที่เก้านะครับ ก็เจาะเจ็ดเก้าก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มาเลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดหนึ่งกับเก้านะครับพวกความชัวร์เน้นวิ่งนะครับ ไม่เน้นรูด เน้นวิ่งนะครับ เน้นรูดไม่ผ่านนะครับก็สอบอันสำหรับตัวเจาะก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง แล้วก็หก หนึ่งนะครับสำหรับเก้าก็จะมีศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง แล้วก็สาม เก้า สามตัวเด่นนะครับก็จะมีสอง เก้า หนึ่งนะครับ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หก หก เก้า เก้านะครับสำหรับสายเบิ้ลสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ